สวัสดีครับวันนี้ผม Montri Garden นะครับจะมาสอนวิธีการเสียบยอดอะโวคาโดนะครับ อันนี้คืออะโวคาโดที่เราไปซื้อมานะครับเป็นต้นตอแบบ จากตลาดนะหรือว่าเราจะเพาะเองก็ได้นะครับแล้วแต่เลยให้มีขนาดความโตของ ตอนี่ก็เท่าประมาณนิ้วชี้นิ้ว เอ่อหรือเท่าปากกาครับก็ได้แล้วนะแต่นี่มันจะค่อนข้างโตเพราะว่าครูไปซื้อมานะครับ เสร็จแล้วความสูงที่เราจะเสียบวันนี้นะครับก็สูงจากด้านล่างขึ้นมาด้านบนนี่ประมาณสักสามสิบเซนนะ ตัดเลยขนาดยอดพันธุ์ดีของเรานะครับอันนี้คือครูใช้เป็นอะโวคาโดที่สามารถปลูกได้ในสภาพของอากาศที่มันร้อนๆนะครับก็คือสามารถติดลูกได้นะนะครับเลือกยอดกับตอให้มันแบบค่อนข้างใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับ จากนั้นเราก็ตัด ตรงนี้เลย แล้วก็ใบออกให้หมดเลยนะครับ ใบออก ที่อยู่ตรงบริเวณตรงเหนือโคนใบนะครับมันโดนทำลายนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่แตกแตกยอดขึ้นมานะอันนี้คือตาแตกของเขา ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ จนตอ อันนี้จะแข็งหน่อยนะครับเพราะว่าตอค่อนข้าง ใหญ่นะครับ อะไรประมาณนี้ นะครับ ให้มันเฉียง แล้วก็เทียบยอดพันธุ์ดีของเรานะครับ จากนั้นเราก็จับเฉือน เสร็จแล้วก็เฉือนแล้วก็แปะนะครับ ให้มันแนบสนิทด้านใดด้านหนึ่งนะครับ แบบนี้เลย ถ้า ดีที่สุดนะครับคือให้ยอด พันธุ์ดีกับตอเนี่ยมันมีขนาดเท่ากันเลยแผลตรงนี้มันจะไม่มีนะครับมันจะแปะกันเป็นเนื้อเดียวนะครับงั้นถ้าเราจำเป็นที่หาไม่ได้จริงเราก็ ก็ไม่เป็นไรก็เอาแค่ขนาดใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็เว้นนะครับพันเว้นตรงซอกตาที่มันแตกตรงนี้ไว้นะครับ แล้วก็พันขึ้นไปเรื่อยๆ เว้นอย่างเดียวนะครับเว้นตาแตก ด้านบนนี้ก็เว้นนะครับ ใช้เทปเว้นแล้วก็ด้านบนสุดก็ พัน มิด แบบนี้เลยนะครับ อย่าให้โดนอากาศนะครับ อ่า แบบนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวครูเอาต้นที่ครูเสียบไว้แล้วก่อนหน้านี้มาให้ดูนะครับ คือต้นที่ครูเสียบไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ก็สังเกตดูนะครับ รอยแผลกับ รอยแผลกับตอคือมันค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับ มันจะทำให้เนื้อสนิทแล้วก็แนบประสานนะครับ อันนี้คือประมาณหลังจากเสียบยอดแล้วนะครับ ประมาณสักยี่สิบวันนะครับ ก็จะเริ่มแตกยอดแบบนี้อ่อนๆขึ้นมา อย่าเพิ่งแกะนะครับ ต้องรอให้ยอดที่แตกขึ้นมาเนี่ยมันเป็นสีเขียว เข้มๆก่อน แข็งๆแบบเนี้ยนะครับ ถึงจะแกะได้ ถ้าเป็นแบบเนี้ยแกะออกมาเดี๋ยวเทปที่เราแกะมันไปโดนยอดพันธุ์ดีแล้วมันก็จะหักก็จะหลุดนะครับ ถ้าเสียบบนต้นก็ใช้หลักการเหมือนกันนะครับ แค่ไปเสียบกับบนต้นที่มันมีขนาดตอแบบเนี้ยนะครับ แล้วก็หายอดพันธุ์ดีก็คือเสียบเหมือนกันกับเสียบที่ ต้นตอที่อยู่ในถุงนี้เลยนะครับ ก็คือเสียบบนต้นก็หากิ่งแบบเนี้ยที่มันตั้งขึ้นแบบเนี้ยก็เสียบ นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะนำเทคนิคนี้ไปใช้กันดูนะครับครูมนตรีก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ครูด้วยเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ